สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับผมอาเซอูดเองครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับจัดอันดับความชอบบอสโจโจ้ในจักรวาลเดียวนะครับผม โดยผมก็จะนำบอสโจโจ้นะครับผมประจำภาค1ถึง6นะครับผม มาจัดอันดับความชอบนะฮะโอเค ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยช่วย Subscribe และแชร์ให้กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับโอเคฮะงั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะเริ่มต้นด้วยอันดับที่5นะครับผมเป็นบอสที่ผมชอบน้อยที่สุดแล้วนะก็คือเอนริโก พุชชี่นะครับผมบอสภาค6เจ้าของ Stand White Snake Sea Moon แล้วก็ Made in Heaven นะครับผม เป็นบอสจากภาค Stone Ocean โดยพุชชี่เนี่ยก็เป็นบาทหลวงนะครับผมเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนดีโอคนเดียวเลยก็ได้เป็นคนที่ดีโอเนี่ยเชื่อใจที่สุดนะฮะ พุชชี่เนี่ยนะได้ล่วงรู้เกี่ยวกับวิธีการไปสวรรค์ของดีโอนะครับผมและพุชชี่เนี่ยก็พยายามที่จะไปสวรรค์นะโดยการใช้ Stand เนี่ย White Snake เนี่ยขโมยแผ่นดิสของโจทาโร่นะครับผมแล้วก็ไปสู่สวรรค์ได้จนได้ Stand Made in Heaven มานะครับผมนี่คือผมเล่าย่อๆเลยนะ สาเหตุที่ผมชอบพุชชี่น้อยที่สุดเนี่ยเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกกับผมเท่าไหร่อ่ะคือผมไม่ชอบอะไรที่มันดูเป็นบาทหลวงเป็นอะไรงี้เท่าไหร่ คือผมรู้สึกไม่ชอบพุชชี่เลยอ่ะมัน คือแถม Stand มึงก็เป็นแบบเข้าใจป่ะคือเป็นคนรูปร่างเป็นคนมีสองขาแล้วก็คือจู่มึงอ่ะเป็นม้าคือดีไซน์ Stand มึงคือแบบไอ้ยา คือผม เฮ้ยเหนื่อยอะครับผมเรียกว่า Stand จู่หัวม้านี่คือผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะ คือมันรับไม่ได้จริงๆอ่ะโอเคครับผม สำหรับตัวละครต่อมานะลำดับที่4นะครับผมเดียโบโรนะจากเป็นบอสประจำภาค Golden Wind นะครับภาคที่5นะสายลมทองคำ เดียโบโรเนี่ยเป็นเจ้าของ Stand King Crimson นะครับผมมีความสามารถในการลบเวลา นะไอตัวพุชชี่ก็คือเร่งเวลานะครับผมไอตัวนี้คือลบเวลานะฮะ มีความสามารถในการลบเวลาและยังสามารถมองเห็นอนาคตได้นะครับผมสาเหตุที่ผมชอบเดียโบโรเนี่ยมากกว่าพุชชี่นะเพราะว่า เดียโบโรเนี่ยเป้าหมายมันดูเป็นรูปธรรมมากกว่าพุชชี่พุชชี่คือมันดูแบบไปสวรรค์นะมันดูเป็นนามธรรมไปหน่อยอ่ะสำหรับเดียโบโรนี่คืออยากจะเป็นใหญ่ในที่มืดอย่างเงี้ยอยากชักใยบงการประเทศหรือบงการองค์กรอยู่เบื้องหลัง อยากเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอ่ะประมาณนี้ คือชีวิตไม่ต้องเด่นนะขอแค่เป็นเทพเป็นนายอยู่ในเงาอ่ะประมาณเนี้ย ผมชอบเดียโบโรมากเป้าหมายมันดูเป็นรูปธรรมดีนะแต่ว่าก็ตุยไปนะครับผมโดยจูโรโนรีเควียมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับตัวละครที่3นะอันดับที่3นะก็คือคาสนะครับผมจากภาค2นะเป็นบอสประจำภาคที่2 Battle Tendency นะครับผมภาคกระแสสงครามนะพระเอกคือโจเซฟโจสตาร์นะครับ คาสเนี่ย คือที่ผมชอบคาสนะหนึ่งเลยคือคาสเนี่ยเป็นคนที่เกเรมากคือคาสคือ คือกลุ่มมนุษย์เสาหินนะครับผมคือมันดูเกเรอ่ะคือทั้งท่า pose ทั้งอะไรเนี่ยคือพวกพี่ๆดูเกเรมากและผมเป็นคนที่ชอบมีมใจเกเรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ผมมาเจอคาสเนี่ยผมรู้สึกว่ะคาสแม่งเท่มันมีเสน่ห์แบบแปลกๆนะครับผม แล้วก็ยังเป็นตัวร้ายที่เก่งมากๆนะขนาดไม่มี Stand เนี่ยยังเก่งยังโกงเลยอ่ะเรียกว่าเป็นอมตะไม่มีใครทำอะไรได้หล่นลาวายังไม่ตายเลยนะ โจเซฟถึงขั้นว่าต้องส่งไปอวกาศให้ไปแข็งโดแข็งโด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 อย่างนั้นนะครับผม ไม่งั้นก็ไม่มีทางเอาลงแล้วนะสำหรับคาร์ดเรียกว่าเป็นตัว bug ประจำโจโจ้อีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะฮะ โอเคสำหรับตัวละครต่อมานะก็คือคิระนะครับผมระดับที่2คือคิระโยชิคางิ บอสประจำภาคที่4เพชรแท้ไม่มีวันสลายหรือว่า Diamond is Unbreakable นั่นเองครับผม คิระเนี่ยสาเหตุ ที่ผมเอาคิระไว้อันดับ2นะเพราะว่าคิระเนี่ยเป็นคนที่ดูเรียบง่ายนะครับผมคือมันดูเป็นคนจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะดู real มากเลยสำหรับคิระเนี่ยเป้าหมายของคิระก็คือก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบสงบสงบ แบบคนทั่วไปอ่ะครับผมถึงแม้ว่ามึงจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนแต่เป้าหมายชีวิตคือมึงคือเรียบง่ายและเราสามารถจับต้องได้คือจับต้องได้ยิ่งกว่าเดียโบโรอีกนะเดียโบโรเนี่ยแค่ยังดูเป็นรูปธรรมแต่คีระเนี่ยเป็นรูปธรรมและสามารถจับต้องได้ด้วยไอชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมเองก็เหมือนกันนะผมเองก็อยากมีชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าต้องเรียบง่ายแบบรวยๆนะครับผมไม่ใช่เรียบง่ายแบบจนๆนะฮะ ประมาณนี้ แต่ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของตัวละครคีระแล้วเนี่ยก็ไม่สู้ตัวละครที่ผมชอบเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะ โอเคครับผมงั้นก็มาต่ออันดับหนึ่งเลยฮะอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือ diobrando นะครับผมหรือว่า Dio เฉยๆนะซึ่งเป็นบอสประจำภาคที่1นะครับผมสายเลือดปีศาจ Phantom Blood แล้วก็ภาคที่3นั้นนักรบประกายดาว Stardust Crusader นะครับผม Dio เนี่ยสาเหตุที่ผมชอบ Dio นะหนึ่งเลยหล่อเท่นะครับผมผมสีทองดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกคือดูดี2คือ Dio อ่ะมีความหยิ่งทะนงนะครับผม3 Dio เนี่ยมีความทะเยอทะยานนะครับ4 Dio เนี่ย เป็นตัวละครที่มีมิติแล้วก็มีเสน่ห์แบบชั่วร้ายมีเสน่ห์แบบแปลกๆนะครับผมซึ่งคนที่ได้ดูเนี่ยต้องหลงใหลในตัว Dio นะคือดูโจโจ้อ่ะคือต้องชอบ Dio ไม่มากก็น้อยครับผมซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผมเองเนี่ยชอบ Dio ตั้งแต่ภาคแรกเลยคือมึงแบบมันมีมิติอะครับผมบอกไม่ถูกนะสำหรับ Dio เนี่ยคือมันมีเสน่ห์แบบกลมกล่อมมากเป็นตัวละครที่ดูเป็นมนุษย์นะ แล้วก็ Dio เนี่ยนะมีความทะเยอทะยานเพื่อเป้าหมายชัดเจนนะครับผมก็คืออยากไปสวรรค์นะแต่ว่าผมก็ติดตรงนี้แหละ Dio มันค่อนข้างที่จะ ไอ้นั้นไปหน่อยอะเป้าหมายมันเป็นนามธรรมไปหน่อยแต่ว่า พูดถึงโจโจ้อะคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้จักโจโจ้ก็คือช็อตที่โจทาโร่เนี่ยสู้กับ Dio ภาค3นี่แหละครับผม คือผมเนี่ยรอคอยฉากนี้ตลอดเลยนะตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมเนี่ยดูโจโจ้ภาคแรกมาใช่ป่ะดูภาคแรกไล่มาเอ๊ะเมื่อไหร่จะเจอช็อตที่โจทาโร่เนี่ยต่อยกับดีโอวะเพราะว่าผมรู้จักซีรีส์โจโจ้ได้เพราะ2ตัวละครนี้เลยนะโจทาโร่ดีโอเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับผมที่จัดอันดับพระเอก นี่แหละครับผมดีโอเนี่ยมันเป็นไอคอนของโจโจ้เลยนะนึกถึงโจโจ้ต้องนึกถึงดีโอนะครับผมไม่ก็โจทาโร่เนี่ย2ตัวละครนี้เท่านั้นนะครับผม ดีโอเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนี่ไม่แปลกนะฮะโอเคสำหรับผม โอเคครับผมและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมคิดเห็นคิดต่างยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ